นี่เดี๋ยวจะหาว่าคุยใช่ไหมตั้มความเร็วเท่าไหร่นะ
สามสิบ
ดู
หมดล็อกความเร็วสามสิบ
ดูที่ตีน
นี่อยู่นี่ มันก็ไปของมันกูเอาง่ายๆกูนอนได้เลยอ่ะ
แล้วดู
เนี่ยวิ่งสามสิบล็อกพวงมาลัย กูก็นอนไปสิ
คือ คือความอัจฉริยะแม่งคือจับเส้น
อืม ใช่จับเส้นแต่ถ้าไม่มีเส้นปุ๊บมันก็จะแจ้งเตือนให้เราประคอง
อ่า อ่า
พวงมาลัยเอาไว้เออ
อ่า ตามตามลองเหวี่ยงลองเหวี่ยงโค้งนี้ดิ
เฮียไงล่ะของแท้
ไอ้ตั้มใส่ของอะไร
เฮียโคตรนิ่ม
ติดตีนอ่ะ
โอ้โหดูดิโอ้โห
นี่นี่อันนี้คือโดดนี่
โอ้โหมันไม่โดดเลยอ่ะ
นี่
ไอ้เหี้ยมันไปแบบเนี้ย
This is paradise. สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาอยู่ที่ Great Wall Motor แม่สอดนะสาขาแม่สอดนะ นี่เลยมาทำอะไร วันนี้เดี๋ยวจะมา test รถ Tank สามร้อย นะครับ
ว้าว
จะเป็นยังไงจะเฟี้ยวแค่ไหนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า สมคำล่ำลือหรือเปล่า นี่ฮะ ตอนนี้รถพร้อมแล้วนะ โอเค เดี๋ยววันนี้เรามีตัวขับช่างตั้มจุกรูด้วยนะครับ นะ จะมา test รถด้วยกัน โอเค let's go
มาครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเจ้านี่ครับเมื่อวานได้ทดลองขับอยู่กับมันสิบชั่วโมงเจ้านี่เลยครับแทงครับ โคตรเท่โคตรแรงโคตรเฟี้ยวมามาดูภายนอกก่อนรูปโฉมภายนอกครับล้อ แม็กลอยขอบสิบเจ็ดครับ
Okay.
อ่ายางสองหกห้าหกห้าสิบเจ็ด
อันนี้คือร่องรอยจากการไปบู๊เมื่อวาน
ร่องรอยจากการที่ไปบู๊เมื่อวานนี้เป็นร่องรอยเล็กๆน้อยๆที่เราได้ผ่านแล้ววันนี้มาขอทำคลิปต่อเพราะว่าเมื่อวานยังไม่สะใจอ่ะเพราะเมื่อวานเราขี่เป็นแบบขบวนเนาะมันก็ ใช้อุปกรณ์ option เขาเนี่ยไม่ได้ครบถ้วนอะไรมากมายก็วันนี้มาขอ test ใหม่คันเดียว สองพัน ซีซีเทอร์โบไฮบริด
Wow.
นะแล้วก็ option เขาทุกอย่างคุ้มแน่นอนเดี๋ยวไปดูภายในและการขับขี่กันว่าเป็นยังไงโอเคไป ไปเว้ยลุย
ตั้ม พร้อมนะ
เฮ้ย ของมันอยู่แล้ว
รอเวลานี้มานานแล้ว
รีวิวภายในก่อนนะครับ
อ่า
คือเมื่อวานเนี้ยผมได้ลองขับแล้วเกียร์เป็นเกียร์ ออโต้ นะฮะแล้วก็บวกด้วย shift
อ่า
อ่าในการเล่นแต่เครื่องยนต์เบนซินเสียงเสียงเวลาเล่นเกียร์ manual อ่ะไม่ค่อยมันเท่าไหร่
อืม
แต่ถ้าเล่นตัวนี้ครับ มันจะเป็นโหมด โหมดของมันเลย คือพูดง่ายๆว่ามันเป็น all wheel drive four อ่าแบบล็อกไม่ล็อกโดยอัตโนมัตินะฮะ เราจะปิดหรือจะเปิดก็ได้ อันนี้คือในหมวด อ่า มันจะมีตั้งแต่หมวด Eco
อืม
Normal Sport นะ เออ อันนี้
Okay.
เนี่ยอันเนี้ยอ่าเดี๋ยวดูดูที่หน้าปัดนี่เห็นไหมเราเลือกโหมด
อ่า
Eco มันจะขึ้นเป็นโหมดประหยัดนะฮะ เราขึ้นหมุนเป็นโหมด อ่าธรรมดาก็จะเป็นปกตินะครับนะ แล้วก็มี หมวดสปอร์ตนะฮะ อันนี้ก็รถแม่งแรงจ๋าเลย แต่ตอนนี้มันจะมีนี่อีกสามโหมดดีที่เหลือ นะฮะมีลุยหิมะ มีทะเลทราย มีโคลน อันนี้แม่งเฟี้ยวบอกเลย แต่ก็ยังไม่เจอถนนที่จะให้วิ่ง เออแบบคือมันเป็นความรู้สึกที่ว่าวิ่งแล้ว อ่ามันล็อกอ่า four เอง ล็อก four เองแบบถนนลื่นช่วยปั่นช่วยอะไรเงี้ย คืออัจฉริยะเลยของมัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่ผมยังไม่ได้ลองเล่น ตัวนี้ครับ diff lock เวลาเลี้ยวครับ คือช่วยเลี้ยวคือสมมุติเราเจอต้นไม้หนึ่งต้นแล้วรถแม่งเลี้ยวทั้งคันเองอ่ะเออไม่ได้หักแต่หัวแล้วต้องโยกซ้ายโยกขวา ตูดมันจะช่วยเลี้ยวไปด้วย
ปัดตูดไปเลย
ใช่ปัดตูดไปเลยแบบล้อแม่งหมุนเองล็อกเองอ่ะ
ดิฟดิฟ
เออถูกต้องเออเหมือนเหมือนเราดึงเบรกมือแล้วแม่งเข้าโค้งอ่ะเออนั่นแหละแต่อันนี้ยังไม่ได้เล่นนะครับ
เออ อ่าอ่า
แล้วก็อันนี้เป็นหมวดอ่าทางขรุขระขึ้นเขา
Okay.
อ่า แล้วก็มีหมวดลงเขาด้วย คือครบ แต่เมื่อวานได้ใช้ลงเขาไปแล้วนะแล้วก็ระบบ cruise control ล็อกทั้งความเร็ว ล็อกทั้งพวงมาลัยวิ่งตามคันหน้าโดยที่เราไม่ต้องจับอะเอาง่ายๆกูหลับแน่นอน
Autopilot
Autopilot แต่ต้องบอกว่าตัว autopilot อ่ะ ของเขาเนี่ย ถามว่า จะเทียบเท่ากับรถที่แม่งราคาสูงๆไหม ผมว่ายัง แต่ถามว่ามีดีไหมดี
อืม อืม
อ่าใช่ไหมล่ะ เพราะว่าราคามันก็ต้องคุ้มกับราคาเขา
เออ อ่า
อ่า ประมาณนั้น แต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปลองขับดูว่าเป็นยังไง
โอเค เฮ้ยตั้ม ภาพโคตรชัดเลยว่ะ
กล้องแม่งโคตรล้ำเลย
นี่มีซันรูฟซันรูฟ
แล้วก็ มีซันรูฟครับผม เปิดไงไม่รู้ไอ้เหี้ยเมื่อวานกูลองเปิดมั่วๆ
นี่ นี่มาเนี่ยมาเนี่ย
อ๋ออ๋อ
อ๋อเออใช่อ๋ออันนี้คือเปิดตูดกันนี้ อ่ะกดลงอีกทีนึงปิดดิ แน่โอ
Okay.
้ อันนี้ไม่น่าจะเหมาะกับประเทศไทยบ้านเรานะ โอ้โหเหี้ยเปิดมากับบานสั่นเลยเหี้ยร้อน
เหรอ อยู่อยู่
พระอาทิตย์ส่องแสง ส่องตามพี่แต่เช้า
<laughs> โอ้โหนี่อย่าหาทำนะอย่าหาเปิดนะ
อืม
ตามตามลองเหวี่ยงลองเหวี่ยงโค้งนี้ดิ
เชี่ยไงล่ะ ของแท้ แม่ไม่ไม่มีกระตุกครับ โอ้มันดึงมันดูดมันดูดโค้งอ่ะแบบ
แล้วเข้าโค้งสวยซะด้วย
เออ เออของแท้
ไอ้ตั้มใส่ของอะไร
เฮียโคตรนิ่ม
ติดตีนอ่ะ นี่พี่อันนี้คือโดดแล้วนี่
โอ้โห โอ้โหมันไม่โดดเลยอ่ะ
นี่
ไอ้เหี้ยมันไปแบบเนี้ย ไอ้เหี้ยมันนั่งคันอื่นมันปึ้งปึ้งปึ้งเลยนะกูโยนเมื่อกี้เนี่ย
แม่งเหมือนรถการ์ตูนนะไอ้ที่ว่าล้อยืดได้หดได้อะ
เออ เออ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 เหมือนรถมันลอยไปปุ๊บแต่ล้อแม่งไม่ออกจากพื้นอ่ะ
อารมณ์นั้นเลยนะ เออ เออ อารมณ์เออแม่งแบบ
เหี้ย
โอ้
ของจริงอ่ะ
แน่นอน
คือเหมือนรถแต่ลอยนะแต่ล้อแม่งไม่ออกจากพื้นเลยอ่ะล้อยังล้อแม่งเหมือนล้อยังติดกับพื้นตลอดอ่ะเมื่อกี้ร้อยสามนะครับไอ้เหี้ยกูโยนเมื่อกี้เนี่ย
อ่า ล้ออยู่กับที่เออ โชคยืดได้ <laughs>
เออ เหี้ย ช่วงล่างเขาดีจริง
ยอม
ขับหมวด eco ตอนนี้เราขับอยู่หมวด eco นะครับไม่ได้หมวดสปอร์ตหมวดปกตินะครับไม่ได้หมวด normal นะหมวด eco นะครับที่ขับอยู่ แล้วก็คือเรากดคันเร่งอาจจะกดเยอะขึ้น
อ่า
กดเยอะขึ้นแต่ความแรงไม่ต่างกันการ kick down ลงไปเนี่ยอาจจะ
อืม
kick down เยอะกว่าหมวดธรรมดากับหมวดสปอร์ต
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นหมวดธรรมดาหมวดสปอร์ตแทบจะไม่ได้แตะคันเร่งเลย คือแตะปุ๊บแม่งรถไปเลยไปโดยที่ว่ามันไม่ได้ไปแต่รอบเครื่องอ่ะมันไปด้วยด้วยเกียร์ของมันที่แบบ พุ่งทะยานออกไป
เห็นว่าเห็นว่าตัว cruise control โคตรล้ำด้วย
ใช่
ความเร็วเริ่มต้นเท่าไหร่นะ
สามสิบ
เจ็ดโด
ความเร็วสามสิบมึงเปิด cruise control ได้เอาง่ายๆมึงคานแล้วมึงหลับไปได้เลยอ่ะเปิด cruise control นะเปิดอ่าตั้งพวงมาลัยล็อกไว้เนี่ยแม่งวิ่งตามทางถ้ารถถ้าถนนมันมีเส้น
อ่า
อ่ามีเส้นปะปุ๊บพวงมาลัยมันจะไปของมันเองเลย
อย่างนี้เหมาะกับที่กรุงเทพมากเลยนะเพราะอ่ามีเส้นตลอดเอออันนี้เราพวงมาลัยแล้ว
อ่า เหมาะครับ ใช่ ใช่ล็อกพวงมาลัยแล้วแล้วใช่เพราะมีเส้นถนน
อ่าเพราะมีเส้นเพราะมีเส้น อ่า
อ่า
เอาโทรศัพท์มาเล่นเกมได้เลย
ใช่เลยนี่เราโทรศัพท์ได้เลย
<laughs> เอ้ย
เนี่ย
นี่แล้วให้ดูตีนไม่ได้เหยียบคันเร่งเลย
ไม่ได้เหยียบคันเร่งด้วยครับ
<laughs> เออ
แล้วพอมันเห็นรถคันหน้ามันเบรกนะครับรถมันเบรกเองนะแล้วก็เร่งขึ้นมาเอง
เออ
ถ้าเป็น cruise control ถ้าทั่วไปนะครับมันจะไม่เร่งเอง
มันตัดเลย
มันจะตัดเลย
อ่า
แล้วไอ้คำว่ามันตัดเนี่ยคือเจอคันหน้ามันไม่เบานะ
อ่า
มันก็ล็อกแค่ไหนแม่งก็ไปเท่านั้นเลย
เราต้องเบรกเองด้วยอ่า
ใช่เนี่ยอันนี้เข้าโค้งเองนะครับอะไรเองเลยนะครับเนี่ยผมปล่อยผมปล่อยมันวิ่งนะครับ
นี่นี่นี่ เออ
อ่า แต่ตอนนี้พอเห็นไหมพอมีรถเส้นรอยปะถนนหายมันก็จะตัดระบบออก
อ่า
อ่าตัดระบบออกเลยให้คุณขับด้วยตัวเองก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อื
อ่า
ม
ล้ำครับอัจฉริยะมาก
อ่า
อ่าคุมพวงมาลัยแต่ความเร็วเราเหยียบเอง
นี่ไม่ต้องจับเลย
ป่ะ เออเนี่ย
เออ
<laughs>
ไอ้
นี่ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่กองดินนะเมื่อกี้ test เข้าโค้งดึงโค้งถนน อ่าลาดยางนะ เป็นไงบ้างเดี๋ยวรอชมได้เลย
อ่ะอันนี้เราก็มา
กองดินครับผม
ลานดินครับนี่นะครับโดดไม่โดดเดี๋ยวรู้เรื่อง
รู้เรื่องครับเอาโหมดไหนดีครับสปอร์ตธรรมดาหรือ eco ครับ
เอาลองลองสายดิ
นะทะเลทรายนะ
เออเออเออ วิ่งเลนหัวพื้นทรายนะเลนนะ
ทะเลทรายครับผม
ไป
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ยโอ้ย
ตั้งตัวเลยน้อยครับ
โอ้ยโอ้โห โอ้ยดูมันไปดิโอ้ยเหี้ยแล้วมันล็อกแบบมันล็อกถนนไว้เลยอ่ะมันเปิด boost มาให้เราเมื่อกี้ที่มันเขียนคือ boost หนึ่งบาร์
Taking the heavenly glow,
นี่ฮะ
we've come to adore. No matter where we go, I know we're gonna make it. No matter where we go, I know we're not alone. We face it all cause now we know that we can take it. We face it all cause we go big or we go home. Dance like you made it and you found it all. This is
ของจริง
Dance
แล้วมันเร่งเครื่องมันจะเร่งเองเลยนะ
อืม อันนี้เป็นโหมดทราย
ใช่ นี่นี่มันจะเขียนนี่
อุ้ยเข็มขัดล็อกแน่นมาก เออ
เนี่ยเพื่อนเราก็เอารถกลับมาคืนเขาแล้วดูสภาพไปลุยกันมาเมื่อกี้
อ่ะทดสอบเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวฝุ่น นี่นี่ <laughs> ก็เขาบอกอยู่ว่ารถเขาเป็น โฟร์ wheel โฟร์ wheel drive นะขับสี่อัจฉริยะไฮบริดนะเครื่องยนต์
อ่า
สองพัน ซีซีเทอร์โบนะครับเราก็ไป test ทดสอบ แบบ
วันนี้
พึงพอใจอะ
วันนี้ถือว่าเราได้วิ่งเต็มตีนของจริง
ใช่เต็มตีนเลยเต็มตีนแล้วก็ได้ลองทุกอย่างที่มี
สมรรถนะทุกอย่างทุกฟังก์ชันเราลองครบ
กับ อ่า สมรรถนะหรือสมรรถเพศดีวะ
สมรรถนะ
เอาแล้วโอเคสมรรถนะนะ
เป็นไงบ้างตั้มอ่ะ
ก็ถือว่า
ภาพรวม
อ่าในราคาล้านแปด
อ่า
ผมว่า option ที่เขาให้มา ก็เทียบกับราคาผมว่าเกินคุ้มนะครับนะไม่ใช่โดนป้ายยานะครับตอนนี้ต้องเริ่มป้อนยาแล้วครับนะโอเค
Okay.
เอาแน่นอน
รู้เรื่องจุกรู
วันนี้ขอบคุณคุณเหมานะฮะที่ อนุเคราะห์รถให้เราไป test drive กันนะครับผมนี่ฮะ กับเจ้า Tank สามร้อยนะฮะและคลิปหน้าผมจะไปที่ไหน ฝากเพื่อนติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะฮะ สวัสดีครับ
I got a piece of my heart that's covered in gold. You know I'm one of a kind, or so I've been told. No matter where we go, I know we're gonna make it. No matter where we go, I know we're not alone.